การเรียนต่อจากต่างประเทศ และแม่ของเขาส่งเขามาเป็นผู้ช่วยของนางเอก โดยความวุ่นวายทั้งหมดก็เริ่มป่วนขึ้น เมื่อพระเอกของเราไม่อยากจะเชื่อฟัง เลยไปป่วนนางเอก ตอนที่กำลังไลฟ์สดอยู่ ถามนางเอกว่าทำไมยังไม่มีแฟนสักที ทั้งที่เป็นผู้จัดการใหญ่บริษัทหาคู่แท้ๆ เรื่องนี้ทำให้นางเอกเสียหน้า นางเอกจึงประกาศว่าเธอเองจะเข้าร่วมโปรแกรมหาคู่ และจะหาแฟนให้ได้ภายใน สาม เดือน เรื่องทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นเพราะพระเอกที่เป็นคนกวนนางเอกก่อน จนนางเอกจะต้องหาเรื่องกลบเกลื่อนไป เรื่องนี้จะไม่ได้ชื่อว่าบทเรียนรักฉบับนายเพย์บอยไม่ได้เลย ถ้าพระเอกไม่ได้เป็นอาจารย์ของนางเอกในเรื่องความรักแล้วก็ มันก็คงไม่ใช่ ซึ่งนางเอกนั้นก็เป็นหัวหน้าพระเอกคอยสอนงานพระเอกเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ในบริษัทกลับกันนางเอกก็ถูกพระเอกสอนให้มีความรู้เกี่ยวกับการออกเดทเรื่องต่างๆ มากมาย ที่ทำให้หัวใจนางเอกเต้นให้รู้สึกมีความรักเพราะเหมือนหัวใจนางเอกนั้นได้ตายด้านไปแล้ว ไม่เคยสัมผัสกับความรักและรักใครไม่เป็นจริง ๆ ไม่ใช่ว่านางเอกของเราไม่เคยชอบใคร ขอพักเรื่องราวไว้แค่นี้ก่อน ถ้าใครอยากจะดูคลิปเต็มกดลิงก์ด้านบนได้เลยครับ